อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปตามข่าวอื่นต่อนะฮะก็มีคนส่งข้อความมาทางแฟนเพจเราเนาะ
ค่ะ
เก้า เอ็ม คอท นะฮะขอความช่วยเหลือนะครับบอกว่าอยากจะให้เขาไปช่วยหน่อยนี่เขาเป็นญาตินะฮะเขาพิมพ์มาเขาบอกว่าที่บ้านหลังนี้อยู่กันห้าคนแล้วก็มีแมวสิบเอ็ดตัวตอนนี้น้ำท่วมขึ้นมาจะถึงชั้นสองแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่บ้านเลขที่ สิบสองทับเก้าสิบ หมู่หนึ่งนะครับตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับแจ้งเบอร์โทรมาด้วยนะฮะเอ่อศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ สาม ห้า หก เจ็ด ห้าติดต่อคุณอ้อมแล้วก็ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม แปด หก เก้า ห้า สี่ติดต่อคุณ X นะฮะ
อื ม
อืม
ค่ะ เราก็ขออนุญาตเป็นสื่อกลางในการส่งต่อความช่วยเหลือ
ครับ เผื่อใครจะช่วยได้
นะคะ
ในตอนนี้นะ
ก็แจ้งพิกัดกันเอาไว้ได้นะคะ
ครับ
อืม เป็นกำลังใจจริงๆ
ฮะ
หนักมากจริงๆ อ่ะมาดูเรื่องใกล้ๆตัวกันสักนิดนึงค่ะ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คือปัญหาเรื่องของเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านหลังนี้มากล่าวหาว่าทำคุณไสยใส่
นะฮะ
<laughs> แล้วพฤติกรรมของเพื่อนบ้านคนนี้โยนอึแมวแห้งๆอ่ะใส่บ้าน
ว้าย
แล้วถามว่าทำทำไม ไม่มีคำตอบให้ว่าทำทำไม เดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
อ้าว
นี่นะคะ ขี้หมาหรือขี้แมวไม่รู้อ่ะเขาน่าจะโยนมา ทำอะไรคะ ทำอะไรเอ่ย ทำอะไรเอ่ย เอาคืนไป เออ อ่า เดี๋ยวเอาไว้แจ้งความทีเดียว ต่อไปจะได้ไม่ต้องมีเวลามาร้องเพลงหน้าบ้านแล้ว จะได้ไปอยู่โรงพยาบาล ใบอะไรวะเนี่ย
นี่แหละค่ะ
ฮะ
อยู่ดีๆเพื่อนบ้านก็มาทำแบบนี้ใส่
อืม
ตัวเจ้าของคลิปนะคะ ชื่อว่านางสาวสริยาอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะคลิปนี้ถ่ายเอาไว้
ครับ
ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ เพื่อนบ้านที่ก่อเรื่องคือป้ากบ บ้านอยู่ในพื้นที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปแล้วค่ะป้ากบโยนไม่รู้ขี่หมาขี่แมวแหละ แห้งๆอ่ะ
เต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โยนเข้ามาในบ้านเธอ เธอก็ถามว่าทำทำไมป้ากบก็ไม่ตอบอะไร
ครับ เงียบเลยนะ
เงียบเลยค่ะ เธอบอกว่าเธอย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ได้แปดปี ป้ากบเนี่ยเขาอยู่บ้านกับสามีและลูกชาย เอาจริงๆที่ผ่านมาก็พูดจาดีนะคะพี่ก๊อฟ
อ้าว
ไม่เคยทะเลาะ ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนพูดจากันดีๆตลอด
ครับ
เทศกาลที่ไรก็ทำขนมอะไรไปให้
อืม
พอช่วงกลางปีป้ากบเริ่มพูดคนเดียว
ฮะ
เริ่มพูดคนเดียว ใบมงใบไม้ใบมะยมปลิวเข้าบ้าน ป้ากบก็โมโห เอาน้ำเกลือมาสาดบ้างแหละมาหาว่าเธอทำคุณไสยใส่บ้านป้ากบบ้างแหละ ฉีดน้ำ โยนขยะใส่บ้านเธอแล้วล่าสุดก็คือตามคลิปนี้โยนขี้แมวแห้งใส่บ้านเธอ
ครับ
เธอบอกว่าโอ้โหมันหนักแล้วนะ แรกๆก็ยังงงๆว่าป้ากบแกเป็นอะไรหลังๆมันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
อืม
พอโพสต์เอาไว้แบบนี้กลายเป็นว่าลูกชายป้ากบ มาช่วยขอโทษ แล้วก็บอกว่าป้ากบอ่ะเก็บขี้แมวมาจากที่อื่น
ฮะ
ที่บ้านไม่ได้เลี้ยงแมว แล้วยังไงคะป้ากบ อุตส่าห์ไปเก็บขี้แมวจากไหนก็ไม่รู้ แล้วเอามาโยนใส่บ้านผู้เสียหายอย่างเงี้ยเหรอคะ
งงเลยอะ
อ๋อ
ตอนแรกนึกว่าเลี้ยงไว้เอง
เขาบอกเขาไม่ได้เลี้ยงแมว โอ้โห แต่เอาอย่างนี้ค่ะทีมข่าวของเราบอกว่าเพื่อความเป็นธรรมเราก็อยากคุยกับป้ากบ
ครับ
ว่าป้ากบป้ากบทำจริงปะเนี่ย
อืม
ทำไมป้ากบถึงทำแบบนี้ทีมข่าวไปคุยกับ เพื่อนบ้านป้ากบนะคะ คือเพื่อนบ้านป้ากบบอกว่าเอาจริงยังไม่เคยคุยกับตัวป้ากบเองนะแต่เพื่อนบ้านไม่เคยเจอเหตุการณ์ไม่ดีมีแค่บ้านหลังนี้แหละที่ถ่ายคลิปอะที่มีปัญหากับป้ากบแค่หลังเดียว
อื
บ้านอื่นไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ม ฮะฮะ
บ้านอื่นบอกว่าป้ากบก็คุยดีปกติ ไม่มีอะไร นักข่าวก็พยายามพยายามจะคุยกับป้ากบให้ได้
ครับ
อยากจะพูดคุยตะโกนเรียกเพราะว่าเห็นว่าเหมือนกับชั้นสองของบ้านป้ากบอ่ะน่าจะเปิดแอร์เปิดอะไรอยู่
อืมอืม ฮะ
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าต้องมีคนอยู่นะถ้าป้ากบไม่อยู่ญาติป้ากบก็อาจจะอยู่นะคงจะต้องได้คุยกับใครสักคนตะโกนถามไม่มีเสียงตอบรับจากบ้านป้ากบ
อ่ะ ครับ อ้าว
ก็เลยสุดท้ายยังไม่ได้รับคำชี้แจงจากทางบ้านป้ากบ ว่าทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้ ป้ากบป่วยอะไรหรือเปล่ามีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจอะไรไหม
อืม อืม
แต่บ้านบ้านอื่นไม่โดน
ไม่แต่แต่แต่เพื่อนบ้านหลังอื่น เออไม่โดนไง
อ่าเพื่อนบ้านหลังอื่นไม่โดน มีอะไรกับบ้านหลังนี้หรือเปล่าแต่บ้านหลังนี้ยืนยันว่าไม่เคยทะเลาะไม่เคยมีปัญหากับป้ากบ
นั่นน่ะสิ เออแปลก
อืม
อืม
เนอะบางที สังคมเราก็มีอะไรแปลกๆ
<chuckles>
แล้วก็หาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมถึงต้องมาทำอะไรแบบนี้
ใช่ เออก็จบกันไปดื้อๆแบบนี้แหละ
จบแค่นี้ค่ะเพราะว่ายังไม่มีข้อมูลจากทางบ้านป้ากบแจ้งเพื่อทราบให้ฟังเฉยๆว่าบ้านหลังนี้เขาได้รับความเดือดร้อนเผื่อป้ากบดูข่าวเราอยู่
อืม
เผื่อญาติพี่น้องป้ากบเห็นข่าวอยากจะชี้แจง
ติดต่อมาที่รายการเรา
เรายินดีนะคะเพราะว่า
เบอร์โทรอะไรรายการเรา
พี่เอาเบอร์เบอร์พี่กบ <laughs> เพราะเราไม่อยากนำเสนอข้อมูลฝั่งเดียวถูกไหมคะเราก็อยากให้ป้ากบได้ชี้แจงด้วย
อืมจริง ติดต่อมาได้นะครับนะฮะ
อืม
เออเอาไปสักหนึ่งข่าวนะฮะข่าวนี้เป็นเรื่องราวของเขาใช้คำว่าแก๊งเวียดนาม
ค่ะ
ลักลอบเข้ามา
อืม
แล้วปัจจุบันนี้มีอาชีพหลักก็คือทำไอติมขาย
อืม
คุณเคยทานไหมไอติมกะทิ
ชอบค่ะ
เห็นต้องเต้งต้องเต้งต้องเต้งไปอะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> เออริมถนนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อุ้ยมาจากเจ้านี้หรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะทีนี้เขาบอกว่ามันไม่ถูกสุขอนามัย ผมยังไม่เห็นภาพนะ
มันขนาดไหนคะพี่ก๊อฟ
ผมรอดูพร้อมคุณผู้ชม
อืม
เอาแน่จริงทีมงานเปิดภาพมาฮะ ทำกับพื้นนี่
อ้าว อ๋อ
อุ้ย เหรอ
พื้น อุ้ย
ทำแบบนี้เหรอ
เป็นกะละมัง
อุ้ย โอ้โหงงเลยไม่ใช่ว่าเตรียมตัวล้างจานอะไรอย่างงี้นะ โอ้โหคุณผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้นะฮะก็ ทางเจ้าหน้าที่ครับ ทีมในอำเภอบางใหญ่เขาบุกเข้าไปจับกลุ่มแก๊งเวียดนามพอได้รับเรื่องร้องเรียนมา ก็เข้าไปเลยฮะที่ทาวน์เฮาส์แห่งหนึ่ง พบว่ามีการลักลอบทำไอศครีม กะทิสดแบบไม่ได้รับอนุญาต ก็เข้าไปตรวจสอบพบว่ามีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างจอดอยู่หกคัน ในบ้านครับมีชาวเวียดนามอยู่หกคน เป็นผู้ชายห้าคนผู้หญิงหนึ่งคนครับ กำลังเตรียมไอศครีมอันนี้คือเตรียมนะเตรียมจะออกไปขาย
ค่ะ
ตามจุดต่างๆในนั้นเจออะไรบ้างล่ะเจอเครื่องปั่นไอศครีมหนึ่งเครื่องครับ มะพร้าว หนึ่งร้อยลูกโอ้โหขายดีเหมือนกันนะ
อืมอืม
มีถังน้ำแข็งครับเอาไว้แช่ไอศครีมสี่ถังวางอยู่หลังบ้าน ก็ยึดเป็นของกลางทั้งหมดนะฮะผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเช่าบ้านหลังนี้เดือนละ สี่พันห้าร้อย บาท
ค่ะ
และ มิวอย่าตกใจนะ
ค่ะ
อยู่มาสองปีแล้วครับ
ค่ะ เขาเพิ่งรู้เหรอคะว่าว่าทำไอติม
คุณถามผมกลับมาแบบนี้
อ้าวก็อยู่มาตั้งสองปีแล้วเพิ่งตรวจเจอเหรอคะว่าทำไอติม
เนี่ยฮะ อยู่มาสองปีแล้วฮะทำอาชีพนี้มาตลอดนะ
ค่ะ
ถามว่าทำไอติมเป็นได้ยังไงอ่ะอ๋อเคยเป็นลูกจ้าง
อ๋อ แล้วจำเอา
จำเอาแล้วก็มองเห็นว่าเอ้ย เราก็พอจะทำได้ก็คงเป็นลูกจ้างจนพอมีทุนน่ะ
อืม ค่ะ
คงหุ้นกันนะนะซื้อเครื่องมาแล้วก็ทำออกมาขายครับ ในอำเภอบางใหญ่บอกว่าได้รับการร้องเรียนมาว่าการประกอบอาชีพของคนกลุ่มนี้มันสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่อยู่แถวนั้นก็เลยมาตรวจสอบแล้วก็เจอ ที่สำคัญก็คือพบว่าเป็นชาวต่างชาติที่ไม่ได้รับ การอนุญาต
อื
ให้มาทำงานในประเทศไทย
ม
และเข้าเมืองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เอาผิดหลายเรื่องเลย
โอ้โหเพียบเลยที่สำคัญการประกอบอาชีพนี้ไม่สะอาด
อืม
ไม่ถูกสุขอนามัย เฮ้อ
แล้วเขาส่งขายไปเยอะขนาดไหนคะ
ไม่รู้ไง
ไปที่ไหนบ้าง
ก็ ก็อยู่มาสองปีอะ
ค่ะ
ไม่รู้ขายแถวไหนอะ
ก็น่าจะผลิตได้เยอะพอสมควรนะคะ ใช้มะพร้าวมะพร้าวอะไรตั้งเยอะเนาะที่ของกลางอะเนาะ
หนึ่งร้อยลูก
อืม
เนี่ยฮะก็เดี๋ยวจะขยายผลไปถึงเจ้าของบ้านนะ
ค่ะ
ว่าทำไมถึงให้เช่า ไม่มีการตรวจสอบเหรอเป็นใครมาจากไหนถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อย่างไร
อืม เออจริงจริงเจ้าของบ้านก็ต้องเช็คก่อนเนาะก่อนที่จะปล่อยเช่าอ่ะ
ใช่ นี่แหละฮะ
ก็อูนี่ก็ตากผ้าไปด้วยซักผ้าไปด้วยทำไอติมไปด้วย
ไม่รู้พูดยังไงภาพบรรยายหมดทุกอย่างแล้วเนาะ
ค่ะ นั่นไง
ดูสิ โอ้โห
ไม่
แล้วเราเคยซื้อทานหรือเปล่าก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ เผลอๆอร่อย
ไอศกรีมกะทิอ่ะคนไทยชอบทานนะ
เออเหรอเหรอ
ทีมงานชื่อฟางชอบกินด้วย
อืม
ระบุชื่อไปเลย
ค่ะ
ฟางเป็นคนหาข่าวนี้เองเลยนะ
อ่า
มันเจ็บเหรอลูกมันเจ็บมันจุกเหรอ
มันอร่อย
โอ้ น้ำตาซึมเลยเห็นข่าวนี้ฟางบอกน้ำตาซึมเลย
ค่ะ คุณผู้ชมคะเข้าสู่หน้าหนาวแบบเต็มรูปแบบค่ะพาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวหน้าหนาวกันหน่อยนะคะอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
เช้าวันนี้โอ้โห ยอดดอยเนี่ยห้าองศา
โอ้โห
กิ่วแม่ปานเจ็ดองศา
ว้าว
ที่ทำการเนี่ยเก้าองศา
ว้าว
โอ้โหเช้าวันนี้อากาศเย็นสบายจังเลยนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมไหนลองดูภาพซิ
ครับ
เขาวัดให้ดู
อือหือ
อุณหภูมิยอดหญ้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะยอดหญ้า
อืม นี่เหมยขาบ โอ้โห เมื่อกี้ ศูนย์จุดสอง องศาตามที่เขาวัดอะ
ต้องไปไหมมิว
อยากไปเนาะ
เอาแล้วไงเนี่ยคุณจะเสียงสองทุกครั้งเลยเวลาคุณอยากไปเที่ยวอ่ะ
อยากไปอีกแล้ว ชอบมากการท่องเที่ยวเนี่ย
แต่อยากเห็นอย่างนี้อยากเห็นสักครั้งเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เออจริงๆค่ะ
นะ
เล่าข่าวบ่อยมากแต่ไม่เคยเห็นไม่เคยไป
ใช่ แม่คะนิ้งเนี่ยไม่ไม่เคยแบบไม่เคยสัมผัสด้วยตัวเองเลยอ่ะ
ใช่
อืม
ก็จะมีแม่คะนิ้งหรือเหมยขาบเนาะแล้วก็มีทะเลหมอก
ฮะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไปชมบรรยากาศกันเยอะเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็จัดคอยอำนวยความสะดวกให้
ครับ
แล้วก็คอยให้คำแนะนำมาค่ะว่าจุดตรงไหนเป็นจุดชมวิวอะไรยังไงบ้าง
อ๋อ
นี่ไง
โหดูสิเยอะด้วยนะ
อืมแล้วแต่งตัวเหมือนอยู่เมืองนอกเลยเนาะ
จริง
คือหนาวเลยอ่ะ
จริงต้องลองจอนแบบเนี้ย ใส่รองจอนไม่งั้นทรมาน
ใช่ไม่งั้นหนาวเกิน
อืม
อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยค่ะก็ฝากบอกมาว่าอุณหภูมิบนดอยสุเทพต่ำสุดสิบสององศานะคะ
ครับ
นักท่องเที่ยวเริ่มคึกคักแล้วค่ะเขาจะมีลานกลางเต็นท์ดอยปุยอะค่ะ
อืม
โอ้ยเขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยนะพี่กอฟบรรยากาศทะเลหมอกที่ลาน
อุ๊ยเหรอ
อากาศเย็นๆวิวสวยๆแล้วก็ไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพ
น่าไปเนอะ
น่าไปมากๆค่ะ
รถบ้านผมใกล้เสร็จแล้ว
อ๋อเหรอพี่ก๊อฟซื้อรถบ้านเหรอ
ใกล้แล้วไม่เอามาไม่เอากระบะไปทำ
อ๋อเหรอเหรอ
ไปต่อเพิ่ม
ไปเลยไหมเสร็จเสร็จเมื่อไหร่นะคะไปค่ะ
ไปด้วยกันแล้วใครมาทำงานอ่ะ
น้องชมพู่
อ่า ชมพู่
แล้วเราชวนชมพู่ไปด้วยไหมล่ะ
เอ้าแล้วเหลือใครอ่ะ
ทีมงาน
มาอ่านกันเอง
แบมเนี่ยอะไรมานั่งอ่าน
พบกับแบมและฟาง
ฟ้องฟาง
ฟ้องด้วย
ใช่
แล้วใครจะดูแลตรงสวิต
ก็พี่พี่เอ็มคอต
โอ้โห เอาไม่ไปแล้วกัน ดูเหมือนจะเดือดร้อนหลายคน
เดือดร้อนพี่ๆด้วย
ครับครับผลัดกันไปนะ
ค่ะ
พักเลยไหม
อ่ะ ค่ะพักกันก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมาสีสันโซเชียลค่ะ
ครับ